แล้วก็เข้าไปที่ตัวถอนเงินตัวนี้นะครับ ที่ผ่านมาผมก็ถอนไปแล้วนะครับ 1,920 บาท 970 บาท 610 บาทนะครับสำหรับ นะครับตอนนี้ยังถอนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่380นะครับสมมุติว่าผมจะถอน500นะครับสมมุตินะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าค่าธรรมเนียมและภาษีหักภาษีหน้าที่จ่าย50คุณก็จะเหลือยอดอยู่ที่450 บาทนะครับแล้วก็กดถอนตัวนี้ไปเลยนะครับ พอกดถอนตัวนี้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาก็จะส่งเลข OTP ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะครับให้เรามากรอกลงตามช่องนี้นะครับพอกรอกเสร็จแล้วเราก็กดที่ตัวนี้ คลิกไปเลยนะครับ มันก็จะสามารถถอนเงินได้เลยทันทีนะครับ ดีไหมครับวิธีการง่ายๆสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากสร้างรายได้กับดรอปริชนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผมจะให้คำแนะนำสำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ